โอ้สวัสดีกิ่งไม้ เรามาในแนวธรรมชาติวันนี้นะครับ เรากำลัง ค้นหาความเป็นธรรมชาตินะครับ ด้วย Toyota Hero <laughs> สวัสดีกิ่งไม้
นู่นนู่นนู่น
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ไงครับไงง่อง ทำไมเราไม่ซื้อรถไถ โอ้ ป่าแตกครับป่าแตก <laughs> โอ้ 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 เหลือแต่ จะใส่ไถข้างหน้าแล้วก็ใช้ได้แล้วครับคันนี้ รับงาน เกลี่ยดินนะครับ ใครถมดินแล้วต้องการเกลี่ยกองดินกองทรายติดต่อได้ เอาเข้าไปครับเอาเข้าไป เป็นวิถีธรรมชาตินะครับ การเดินทางแบบวิถีธรรมชาติ ว่าสิเอาหอดใส่แบบใดเฮา โอ้ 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 โอ้
โอ้เกือบ
อะไร
อันนี้
ฮะ
หลักอยู่อันนี้
โอ้ นี่ครับกล้องอาจจะไม่เห็นครับมีเสาปูนครับ
เจอหลักแล้ว
นี่ครับ
นี่คือเครื่องมือเป้าหมายของเรา
โอ้
เราเปิดป่ามาถึงเจอ
นี่ นะครับ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ รถขับสองก็มาได้ใครต้องการ
ที่ส่วนบุคคลที่ส่วนบุคคล
ที่ส่วนของบุคคลครับที่พวกเราเองครับ ขับ2 วีออสมาได้ครับรับประกันครับ
นี่คือเป็นภูมิอยู่นี่พอดีรอบ
ยังครับยังไม่จบครับ โอ้เข้าไปอีกบ่นี่ โอ้ตายแล้วปิดกระจกแป๊บครับ โอ้โห เย้ โอ้ยเกือบบ่ปิด นี่ครับใกล้ชิดธรรมชาติครับผม โอ้ซาร่า
เราต้องเหยียบให้มันเห็นแนวไปนู่น
เอาปิดกระจกก่อนครับ
เดี๋ยวดูให้ก่อนชิดเสาขาวไหมเอาติดเลย
เอาแค่นี้ก็ได้การแล้วแหละ
ไม่เอาโผล่มาไปดูล้อหน้ายังไม่ควรหรอก ได้อีกไหม
ได้ พอดีพอดี ปิดก่อนครับ สวยงาม โอ้โอ้เอา ไม่ใช่รถไถนาเดินตามครับ เป็นรถไถป่าครับ โอ้ยอุ้ยบ่เป็นหยังบ่แนวนี่
นะ แต่ไม้ใหญ่ต้องเหยียบเอา
ลุ้นเหลือเกิน ผมพลัง 15B เทอร์โบครับ บวกกับยาง จักนิ้วนี่
37
ยาง37ครับคาน VX 80 หน้าหลัง รับ ดันดินทุกกองครับ เอาอีกครับบ่แล้ว <laughs> เอาบ่ว่าสิไปอีก
ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิลงไปทายต่อข้างล่าง
มา
เอา เราก็ น่าจะคิดได้ตั้งนานนะครับว่าลงมาถ่ายข้างล่าง เอาเลย
นี่เจอแล้ว
เราตามหาหมุดนี้นะครับ ทำอะไรต่อครับ โอ้โห โอ้ เปิดป่าครับ เน้นย้ำนะครับเป็น ที่ส่วนบุคคลนะครับเป็นที่ของเราเอง เจตนาคือจะมาวัดที่นะครับ มีความ รกทึบนะครับก็เลยต้องใช้ รถเปิดป่าครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ใช้รถไถเลยครับ <laughs> เสาวิทยุครับ งอขวางหลวงขวางเลย
เสาอะไรอะ
โอ้โหมันคืองอครับเดี๋ยววะ
มันมีดัดได้ ไป
โอเคครับ